อย่าได้ไปเห็นใจ พวกอสูรกินคน ถึงจะมีร่างกายเป็นเด็กก็ไม่เกี่ยวหรอก มันคือสัตว์ประหลาดน่ารังเกียจ ที่อยู่มานับทศวรรษ
เพื่อที่จะได้แก้แค้นให้กับคนที่ถูกฆ่าตาย เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้ แน่นอนว่า ดาบของผมจะฟันคออสูรอย่างไม่ปราณี แต่ว่าผมจะไม่เหยียบย่ำอสูรที่โศกเศร้า ที่กลายเป็นอสูรแล้วสำนึกเสียใจ กับสิ่งที่ตัวเองได้ทำ พวกอสูรก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนกัน เคยเป็นมนุษย์ เหมือนเหมือนกับพวกเรา ช่วยเอาเท้าออกไปด้วยครับ พวกเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจ อสูรเป็นตัวตนที่สิ้นหวัง และเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเศร้า
ฮะ นายก็คือ
อ้าว ทำไมถึงได้มาขวางกันล่ะคะ คุณโทมิโอกะ ทั้งที่พูดเองว่าจะไปญาติดีกับพวกอสูรไม่ได้แท้ๆ แล้วนี่อะไรกันคะ เพราะเป็นอย่างนี้ถึงได้โดนทุกคนเกลียดเอาไงล่ะคะ